สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลัง ขึ้นสู่ ภูทับเบิกนะครับผม ตอนนี้เรากำลัง ขับรถ นะครับ ไปตามเส้นทางของ ทางขึ้นของภูทับเบิกนะฮะ มันจะมีบางช่วงที่ถนนไม่ค่อยดีนะฮะ แล้วก็มีโค้งเยอะมากนะครับผม ขับขี่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ พอเราขึ้นมาถึงได้สักประมาณ ครึ่งหนึ่งนะฮะ ครึ่งทาง เราก็จะเจอ หมอกนะฮะ ระหว่างทางนะครับผม แต่หมอกนี่มันจะอยู่ ข้างๆถนนนะฮะ แต่ว่าถ้าเรามองลงไปเนี่ยนะครับ สูงมาก แล้วก็หมอกเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งเป็น ครั้งแรกตรงนี้นะครับผมที่ว่ามาภูทับเบิกนะฮะ แล้วก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ เราก็จะเจอนี่นะฮะ มองไปนี่จะเป็น หมอกทั้งนั้นเลยนะครับ ทางซ้ายทางขวาก็จะมีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงภูทับเบิกแล้วนะครับผม เราขึ้นไปดูที่หอ นาฬิกาแล้วก็ไปดูอุณหภูมิมานะครับ เมื่อกี้อุณหภูมิอยู่ที่ 21 องศานะครับ นะครับ พอเรามาถึงปุ๊บเนี่ย ก็เจอ ทะเลหมอกเลยนะครับ เรา ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา จากตรงนู้นนะครับนู่นฮะ ที่เป็นทาง ระหว่างทางขึ้นมาเนี่ยมันจะมีหมอกนะฮะข้างล่างนู้น มันก็จะมีหมอกเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้น ฝ่าหมอกขึ้นมานะครับมาตาม ถนนเส้นนั้นเลยนะครับขึ้นมาจนเรามาถึงที่ภูทับเบิกตรงนี้เราอยู่ที่จุดกลางเต็นท์ จุดกลางเต็นท์ภูทับเบิกนะครับนี่แอดภูทับเบิก ครับ แล้วก็จะมี ตรงนั้นเขามีเป็นร้านกาแฟ111โค้งแอดภูทับเบิกคอฟฟี่อะครับผม เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ ไปหา ที่กางเต็นท์ ของเรากันก่อน ตอนนี้เรามาเดินชมวิวเรามาเดินดูวิวกันนะครับ สวยมากครับนี่ วิวข้างล่างตรงนู้น ก็จะมี บ้านพัก เหมือนจะมีที่กางเต็นท์ด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะลงไปดูตรงนู้น สวยมาก นี่ฮะ เดี๋ยวเรา ไป หา กาแฟทานกัน ถ่ายต่อ ครับเอ้ยเอานึกว่าจะกินกาแฟกินปะล่ะ
สั่งแล้ว
เออ ขับรถมาก็ใจสั่นแล้วกินกาแฟใจสั่นอีก เราอะนะเราพูดถึงเรา <laughs> ครับผมตอนนี้เราอยู่ ตรงร้านกาแฟ นี่ มีที่ให้นั่งตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ดูวิวข้างหลังนะครับนี่ โอ้โหทะเลหมอกสุดยอดสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องพระอภัยมณีกับ แก้วสีดา เป็นแก้วหน้าม้า <laughs> เราทำยังไงก็ได้ให้มันมีความฮา นะครับ จะให้ดูวิวดูมุมบรรยากาศทุกมุมนะครับ นี่ ตอนนี้ฝนกำลังปล่อยๆลงเม็ดแล้วนะฮะตอนนี้ เรายังไม่ได้ไปหาที่กางเต็นท์กันเลยไม่เป็นไร
ถ่ายวิวหลังดิวิวหลังวิวหลัง
เดี๋ยวเราไปหาที่หลบก่อนกันได้แล้วค่อยไปหาที่กางเต็นท์
แล้วจะถ่ายยังไงพี่ห้อยเขาจะถ่ายยังไง
นี่ นี่ สุดยอดของการ มาเที่ยวภูทับเบิกนะครับ
ตอนนั้นขึ้นมายืน
นี่นะ
<laughs> ติดไหม
มาถึงเราก็เจอหมอกเลยนะฮะไม่ต้องรอตื่นนอนมาตอนเช้า
หนึ่ง
แต่คืนนี้เนี่ย
สอง
เสร็จแน่นอนนะครับถ้าบรรยากาศแบบนี้หนาวแน่ๆครับ
มา ได้
โอเคครับและตอนนี้เรา ขึ้นมาอยู่ตรงไร่ริมผา ภูทับเบิกนะครับแล้วเราก็เดินมาดูห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำก็ สะอาดดีครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย1ห้องนะครับผม ก็เป็นห้องน้ำรวมนะครับหญิงก็ได้นะครับชายก็ดีนะฮะ อาบน้ำรวมกันได้นะครับผม แต่ว่าห้องน้ำก็สะอาดมากนะครับสำหรับ ไร่ริมผานะครับแล้วก็ นี่ฮะตรงนี้เราจะเป็น จุด ที่สำหรับจะกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวผม ขอเดินดูวิวบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับก่อนที่จะ กางเต็นท์นะฮะ นี่ฮะ ขณะนี้เวลาก็ประมาณเกือบจะบ่ายแล้วนะครับผม ก็หมอกยังเต็มอยู่เลยนะฮะ ก็มี หมอกเรื่อยๆนะฮะ อากาศตอนนี้ก็หนาว เย็นๆนะฮะ อุณหภูมิก็น่าจะประมาณ 20 21 องศานะฮะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นี่ฮะวิวข้างล่างนะครับผม ซึ่งตอนนี้มันมองไม่เห็นทางข้างล่างสักเท่าไหร่นะฮะ ก็พอจะมีบ้างบางส่วนนะฮะและนี่ครับเป็น วิวสำหรับที่ ไร่ริมผานะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีคนมากางเต็นท์นะครับซึ่งมีอยู่1เต็นท์นะครับ นะฮะกางเรียบร้อยไว้แล้วนะฮะ ส่วนเราก็จะเลือกกางเต็นท์ที่จุด ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เรา ดูบรรยากาศรอบๆของไร่ริมผาที่ภูทับเบิกก่อนนะครับผม เป็นเด็กน้อยเด็กม้งนะฮะ น่ารักมากนะครับผม <laughs> ครับแล้วตอนนี้เรา ได้จุดกางเต็นท์แล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรา จะ ปักหมุดสมอลงสมอกางเต็นท์กันตรงนี้นะครับ จับเวลา ครับและสำหรับค่ำคืนนี้ก็ จบนะฮะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะฮะ ตอนนี้หมอกขึ้นมาตรง จุดกลางเต็นท์แล้วนะครับตอนนี้ขาวไปหมดเลย ตอนนี้ มองไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้มีแต่หมอกอย่างเดียว หมอกเยอะมาก หมอกมันขึ้นมา ตรงจุดกลางเต็นท์แล้วก็ขึ้นมาตรงที่พักเลยนะครับนี่ อากาศตอนนี้เย็นนะฮะพูดออกมาเป็นไอเลยครับตอนนี้ สุดยอด วิวสวยบรรยากาศ ดี ฟินมากๆครับ ครับแล้วตอนนี้ครับก่อนที่เราจะเก็บเต็นท์ กลับนะครับผม ก็ต้องเซลฟี่กันหน่อยนะฮะ ตอนนี้บรรยากาศฟินมากๆนะครับผม มีแต่หมอกทั้งนั้นนะครับเป็นหมอกยามเช้านะฮะ ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็เป็นทะเลหมอกเลยนะฮะ อากาศเย็นนะฮะเป็นอะไรที่ฟินๆนะครับผมเหมาะสำหรับการ ถ่ายรูปถ่ายวิวนะครับผม ก็ ฟินๆมากๆนะครับ สำหรับการมาครั้งแรกตรงนี้นะฮะ ก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาเที่ยว ภูทับเบิกอีกนะครับผม เด็กน้อยครับเก่งมากเลยฮะนี่ฮะ เดินขึ้นลงเองได้นะครับตรงนี้ แล้วก็เขากำลังจะเอา ท่อน้ำนะครับเอาไปให้แม่เขานะครับข้างล่างนะครับ โอเคครับตอนนี้เรากำลัง จะลงจากภูทับเบิกกันแล้วนะครับ จบทริปนี้ครับผมที่ ภูทับเบิกฮะ มาสูดอากาศธรรมชาติมาดูทะเลหมอกแล้วก็มาดูวิว ที่ภูทับเบิกครับผม ข้างๆก็จะมีร้านขายของฝากร้านขายเสื้อผ้านะฮะ สินค้าต่างๆนะครับ นี่ฮะก็จะมีร้านค้าร้านขายของฝาก ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับข้างล่างตรงนี้